สวัสดีครับ ผมอาร์เมอร์เพชรยนต์นะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ อ่า วันนี้นะฮะอาร์มี Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี สวยๆ มาให้ดูนะฮะ ตัวนี้นะเป็นโฉม Body Change นะครับ เป็นโฉม All New นะฮะ หน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะบอกก่อนเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน นะฮะ ได้รถปีใหม่ๆ ปี ยี่สิบ ไปเลยนะฮะ ราคาซื้อสดนะฮะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าคันนี้นะฮะสวยยังไง พร้อมกันแล้วไปชมกันเลย ในส่วนของหน้ารถนะฮะตัวนี้นะครับได้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะฮะเป็นกระจังอ่าเป็นกระจังหน้าเส้นเดียวแบบนี้นะฮะสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวอาพาไปดูกันใกล้ๆดีกว่า อ่าตัวกระจังหน้านะฮะเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะฮะเป็นโฉม body change แล้วนะฮะเป็นโฉม all new เส้นเดียวเรียบๆหรูๆแบบนี้เลยนะครับอ่าตัดกับสีดำนะฮะตัดกับสีบรอนซ์เงินของรถได้อย่างลงตัวเลยนะฮะ ตัวไฟหน้านะฮะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะไฟดวงใหญ่ๆสว่างๆกันเลยครับ มาพร้อมกับหลอดไฟนะฮะอ่าไฟเลี้ยวนะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนแบบนี้ แล้วก็ไฟดีอาเขาเรียกว่าไฟ daytime running นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้สองจุดนะฮะมีทางซ้ายและทางขวาอ่าอย่างละหนึ่งจุดนะครับ อ่ากันชนหน้านะฮะเป็นสีดำด้านนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับทะเบียนหกเจ็ดเก้าสองครับ อ่า ใครสนใจนะฮะอย่าลืมโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมยางกันดีกว่าบอกเลยว่า ตัวนี้นะฮะได้ยางใหม่มากๆอ่ามาในส่วนของยางและล้อนะฮะ ยางตัวนี้นะฮะได้เป็นยางปีสิบสามอ่าขออภัยนะได้เป็นยางปียี่สิบสามนะครับมาพร้อมกับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแบบนี้ดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส คุ้มๆเลยฮะ ยางอ่าล้อแม็กตัวนี้นะฮะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยยางปียี่สิบสามคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ อ่ะเรามาดูรอยต่อกัน ช่วงรอยต่อของรถนะฮะตัวนี้นะยังแนบสนิทชิดต่อกันอยู่นะครับไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยบิดเฉี่ยวนะฮะบอกเลยว่ารถเรารับประกันโครงสร้างนะครับ อ่า รับประกันว่าอ่าไม่เคยโดนอ่าไม่เคยจมน้ำไม่เคยโดนชนหนักนะครับบอกเลยว่าอ่ารถดีๆอย่างนี้มีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ เราย้ายกันมาที่อ่าตัว กระจกมองข้างของรถกันดีกว่า กระจกมองข้างของรถนะฮะตัวนี้นะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเลยนะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะฮะเป็นสีบอลเทาสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่าตัวลายเส้นนะฮะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นลายเส้นตรงนะฮะคาดกับตัวรถนะฮะไปถึงท้ายรถเลยสวยๆแบบนี้นะฮะ ตัวมือจับประตูนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นสีโครเมียมแล้วนะฮะถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นสีอ่าเดียวกับตัวรถคาดด้วยลายโครเมียมนะโครเมียมนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นลายโครอ่าเป็นสีโครเมียมเลยนะครับ มากันที่กระจกนะฮะตัวนี้นะได้เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นกระจกโตโยต้านะฮะ อ่าเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยร้าวนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะมีมอกนะฮะ มาให้เรียบร้อยนะครับ อาเดี๋ยวอาขออนุญาตเปิดประตูรถให้ดูนะครับ อ่าพอเปิดเข้ามานะฮะข้างในนะฮะ จะภายในนะครับจะเป็นสีดำนะฮะ แบบนี้เลยตัดกับสีบอลเทานะครับ อ่าตัวหนังนะฮะตัวนี้นะฮะอ่าตัวเบาะนะคะขอขออภัยนะครับตัวเบาะนะฮะได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะฮะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านะฮะรุ่นก่อนหน้านะฮะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะตัว หนึ่งจุดหก จี นะฮะแต่ตัวนี้ หนึ่งจุดหก จี ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย มีพอมีจอทัชสกรีนมาให้พร้อมนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับสวยๆแบบนี้เลย อ่าได้เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดเลยนะฮะ อ่าตัวประตูนะฮะ ตัวประตูนะฮะตัวนี้นะฮะจะได้เป็นสีดำนะสีเดียวกับตัวหนังเลยนะครับอ่าแบบนี้เลยนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะฮะมีกระจกออโต้หนึ่งบานนะครับก็คือฝั่งคนขับนะครับอ่าแล้วอาร์มแงะ เขาเรียกว่ากระดูกงูให้ดูถึงเม็ดอาร์ตนะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะฮะอ่ะ ยางกระดูกงูนะฮะของเรายังแน่นๆเลยนะครับอ่ะแบบนี้เลย เม็ดอาร์ตนะฮะของเรานะครับยังสมบูรณ์แบบนะฮะบอกเลยว่ารถเรารับประกันโครงสร้างแน่นอนนะฮะเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ตัวหัวน็อตของรถนะฮะบอกเลยว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับอ่ะเรามาดูกัน อ่ะเห็นไหมฮะหัวน็อตของเรานะฮะยังไม่เคยโดนไขนะฮะยังไม่เคลื่อนนะฮะบอกเลยว่าเป็นประตูเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะหัวน็อตนะฮะอ่ายังสภาพดูดีอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเราย้ายกันไปที่ประตูอ่าข้างหลังกันดีกว่า มาในส่วนของประตูข้างหลังนะฮะอ่าแบบนี้เลยบอกเลยว่าเป็นสีดำนะฮะอ่าสีเดียวกับตัวรถเลยอ่าสีเดียวกับอ่าภายในเลยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวอาร์มขออนุญาตนะฮะ แงะยางกระดูกงูให้ดูนะครับ อ่ะยางกระดูกงูนะฮะบอกเลยว่าของเรายังเนียบๆเดิมๆอยู่เลยนะฮะอ่ะเม็ดอาร์ตของเรายังสวยงามอยู่อ่ายังไม่เคยแบบว่าผ่านการโดนชนนะฮะยังไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อน สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เรามาดูรอยคีบสีกันดีกว่ารอยคีบสีของเรานะฮะจะอยู่ตรงส่วนนี้ของรถนะครับ อ่านี่คือรอยคีบสีนะฮะเป็นรอยเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะเม็ดอาร์ตยังสมบูรณ์นะฮะตัวช่องของรถนะฮะยังกลมๆอยู่เลยนะครับ อ่าไม่มีบิดไม่มีวิลิบอ่าไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะสวยๆแบบนี้มีที่เพชรยนต์นะฮะใครสนใจนะฮะโทรมาที่ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปดได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราย้ายมาดูกันที่ท้ายรถกันดีกว่า ตัวนี้นะฮะท้ายอ่าในส่วนของท้ายรถนะฮะ อ่าจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้แล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยไฟถออ่า ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไฟฮาโลเจนแบบนี้เลย นะครับ ตัวโลโก้ของอ่า โคโรล่าอัลติสนะฮะจะเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ตัวฝากระโปรงนะฮะจะคาดด้วยลายโครเมียมนะฮะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับกล้องบันทึกอ่ะหนึ่งจุดนะครับแล้วก็กล้องถอยหลังอีกหนึ่งจุดนะฮะเซ็นเซอร์ข้างหลังนะฮะมีมาให้สี่จุดนะฮะจุกๆเลยเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ หากใครสนใจนะฮะอย่าลืมนะฮะโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด นะครับ เดี๋ยวอาร์มขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนะครับว่าภายในกว้างหรือเปล่า สำหรับตัวฝากระโปรงท้ายนะฮะต้องเปิดภายในรถนะฮะเดี๋ยวในช่วงที่อาอาร์มเดินไปหน้ารถนะฮะเดี๋ยวอาร์มจะบอกว่าเปิดตรงไหนนะครับ อ่ะก็เปิดมาแล้วนะฮะก็จะพบกับข้างในภายในนะฮะที่กว้างมากๆนะฮะ พรมนะฮะยังสะอาดอยู่เลยนะฮะตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะอ่าภายในนะครับบอกเลยว่ากว้างมากๆนะฮะจุของได้เยอะเลยนะฮะใครใส่แคมปิ้งนะฮะใส่ขนของบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะจุของได้เยอะมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพามาพาดูตัวกระโปรงท้ายดีกว่าว่าอ่าโครงสร้างยังเดิมๆจากโรงงานหรือเปล่านะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะยังสวยๆเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยนะฮะตัว ซีลนะฮะยังนิ่มอยู่เลยอ่าเอาเล็บเล็บจิกให้ดูได้เลยนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้ใหม่ๆแบบนี้นะฮะปียี่สิบนะฮะอ่า สวยๆแบบนี้นะฮะมีที่เพชรยนต์นะฮะรับประกันโครงสร้างนะฮะรับประกันว่ารถเราไม่เคยจมน้ำไม่เคยโดนชนหนักนะครับซื้อตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าแถมฟรีนะฮะประกันเครื่องเกียร์นะฮะประกันระบบไฟฟ้านะฮะตลอดอายุการใช้งานสามสิบวันเลยนะฮะยังไม่พอนะฮะเรามีบริการฉุกเฉินแถมให้ฟรีตลอดหนึ่งปีเลยคุ้มๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด นะฮะเดี๋ยวอาร์มพามาดูยางอะไหล่กันดีกว่าว่าตัวนี้นะฮะได้ยางอะไหล่มาหรือเปล่านะครับ อ่ะ ตัวยางอะไหล่นะฮะเปิดมาแบบนี้เลยได้เป็นยางมิชลินนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนะตัวยางนะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับได้เป็นยางใหม่ๆแบบนี้มีอะไรอ่ามีอุปกรณ์การเปลี่ยนยางมาให้พร้อมนะครับ อ่า ได้เป็นยางมิชลินกันไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาร์มขออนุญาตเก็บ นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอ่าในส่วนข้าง อ่าทางฝั่งคนขับของรถนะครับ อ่ะย้ายก็มีมาที่ทางข้างของรถนะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้นะฮะสภาพยังดีๆอยู่เลยกระจกเป็นของ Toyota เดิมๆจากโรงงานนะฮะเดี๋ยวอาร์มขออนุญาตเปิดเม็ดอาร์ตให้ดูกันเลยว่าสวยยังไงนะฮะตัวนี้นะฮะอ่ะ เม็ดอ่ายางกระดูกงูของเรายังแน่นๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ อ่ายางกระดูกงูของเราบอกเลยว่ายังแน่นๆอยู่เลยนะฮะอ่ะ นี่คือเม็ดอาร์ตของเรานะฮะบอกเลยว่ายังสวยงามสมบูรณ์แบบแบบนี้นะฮะมีที่เพชรยนต์นะฮะอ่ารับประกันโครงสร้างแน่นอนครับรถเราเป็นเกรด เอ นะฮะเป็นรถสำนักงานอ่ามี เขาเรียกว่าตรวจเช็คระยะกับศูนย์ตลอดนะฮะอ่า รับประกันเลยว่ารถเรานะน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับ อ่าเม็ดอาร์ตยังสวยงามนะฮะที่คีบสียังอยู่ครบนะฮะที่คีบสีอยู่จุดเดิมเลยจุดเดียวกันเลยก็คือตรงนี้นะครับอ่าแงะกันให้ดูแบบนี้เลยเรียวๆเลยนะครับ อ่ะขออนุญาตเก็บนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราย้ายมันดูที่โครงสร้างของประตูหน้ากัน ประตูหน้านะของเรานะฮะยังสวยงามอยู่เลยนะครับอ่าแบบนี้เลยยางกระดูกงูยังแน่นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวอาร์มแงะไม่ให้ดูเลย อ่าแป๊บนึงนะฮะแน่นนิดนึงบอกเลยว่ายางกระดูกงูของเรานะฮะยังเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์ตของเรานะฮะยังสวยงามอยู่เลยอ่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะรถใหม่ๆสภาพดีๆแบบนี้มีที่เพชรยนต์นะฮะนะฮะรถเกรด เอ เลยนะครับบอกเลยนะฮะอ่าถ้าซื้อที่อื่นอาจจะได้เจอรถที่แบบว่าอ่าตัดต่อตัวถังนะฮะตัวรถเคยโดนชนหนักนะฮะแต่ที่นี่เรารับประกันเลยว่ารถเรานะฮะคุณภาพเกรด เอ แน่นอนครับ อ่า ตัวเม็ดอาร์ตนะฮะยังสวยงามสมบูรณ์แบบแบบนี้นะฮะตัวนี้นะครับขออนุญาตเก็บนะฮะ อ่ารถเรานะฮะบอกเลยว่ายังสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวอาร์มพามาดูฮะตัว อ่าที่เปิดฝากระโปรงนะฮะอยู่ตรงไหนนะฮะฝากระโปรงท้ายจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าอยู่ทางเท้าอยู่อ่าตรงเท้านะฮะ อ่าฝากระโปรงท้ายนะฮะฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวอาร์มขออนุญาตเข้าไปนั่งในรถให้ดูว่าสภาพภายในเป็นยังไงเสียงเครื่องยังเงียบอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะฮะ อ่าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวอาร์มพาไปชมนะครับ ครับมาในส่วนของภายในรถนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าสภาพยังแบบน้องๆป้ายแดงอยู่เลยนะฮะตัวนี้นะได้กุญแจเป็นแบบรีโมทแล้วนะครับสวยๆแบบนี้ได้เป็นกุญแจทรงใหม่นะฮะแบบนี้เลยนะฮะต่างจากรุ่นก่อนนะฮะรุ่นก่อนจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่าสี่เหลี่ยมอ่าเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะตัวนี้นะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วนะครับ อ่ากุญแจสวยมากๆเลยนะฮะกุญแจยังแบบสภาพโอเคอยู่เลยเดี๋ยวเราอ่าสตาร์ทรถกันให้ดูดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะถอยหลังสักนิดนึงนะครับอ่าสตาร์ทรถ ปึ๊บอ่า ตัวนี้นะฮะจะได้ปุ่มสตาร์ทนะฮะอยู่ทางซ้ายมือของรถนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจากรุ่นก่อนนะฮะที่อยู่ทางอ่าขวามือนะตอนนี้นะฮะย้ายมาอยู่ทางซ้ายแล้วแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย อ่า อ่าภายในตัวรถนะฮะบอกเลยว่าสวยงามสปอร์ตมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะฮะคอนโซลหน้านะครับเป็นสี อ่าเขาเรียกว่าเป็นสีดำนะสีเดียวกับตัวเบาะเลยสีดำแบบนี้เลยคอนโซลหน้ากว้างมากๆเลยนะฮะมาพร้อมกับจอ แอล อี ดี ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะสวยงามมากๆนะฮะเป็นจอ Android นะครับ พวงมาลัยนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะมีปุ่มนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะปุ่มรับสายมาให้พร้อมนะฮะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยคันนี้เวลาขับรถนะฮะเราไม่ต้องแบบว่าอ่าเอื้อมมือไปกดเพิ่มเสียงลดเสียงเลยเราสามารถเพิ่มเสียงที่ อ่าตัวพวงมาลัยได้เลยครับ หน้าจอนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นจออนาล็อกนะฮะแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นนะฮะบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะฮะอ่ายังแบบว่าวิ่งกำลังโอเคเลยวิ่งแบบไปกับทำงานปกตินะฮะถ้าเทียบกับแบบว่าจำนวนปีอ่าฮะ ตัวนี้นะให้แอร์มาทั้งหมดสี่จุดนะฮะด้านหน้าครับมีทางขวามือคนขับหนึ่งจุดนะฮะคอนโซลกลางนะฮะสองจุดแล้วก็ทางอ่านี้อีกหนึ่งจุดนะฮะทางคนผู้โดยสารอีกหนึ่งจุดนะครับ อ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้ได้เป็นแอร์อนาล็อกแล้วอ่ะขออภัยนะได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะฮะอ่าสวยๆแบบนี้เลยคอนโซลหน้าแบบว่าปุ่มน้อยลงนะฮะ ปุ่มน้อยลงจากตัวโฉมก่อนหน้านี้นะฮะสภาพแบบว่าสวยงามมากๆเลย luxury มากๆเลยนะฮะ อ่ะเรามาดูกันที่เกียร์กันดีกว่า ตัวนี้นะฮะได้เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed แล้วนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะมาพร้อมกับช่องใส่แก้วสองช่องแบบนี้เลยนะฮะสามารถใส่แก้วสามสิบออนซ์ได้หนึ่งใบนะฮะถ้าเกินกว่านี้อาจจะล้นนิดนึงนะฮะ พอมาตรงนี้นะฮะเป็นที่พักแขนนะฮะผมบอกเลยว่าที่พักแขนของ Altis นะฮะทุกรุ่นนะฮะผมชื่นชม Toyota นะฮะออกแบบมาแบบว่าอ่าเข้าใจลูกค้านะฮะผมว่ามันสบายมากเลยเวลาเท้าแขนนะฮะรับรองว่าขับรถไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าตรงนี้นะฮะตรงฝั่งประตูนะฮะมีอ่าปุ่มมาให้แบบนี้นะครับเป็นปุ่มอ่า ปรับกระจกนะครับมีอ่าเขาเรียกว่าอ่าลดกระจกนะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับมีพร้อมอ่ามาพร้อมกับออโต้หนึ่งบานนะฝั่งทางอ่าเขาเรียกว่าทางฝั่งอ่าฝั่งทางคนขับนะฮะแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะฮะ อ่า ตัวกระจกมองข้างนะฮะตัวนี้นะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องเอื้อมมือแบบเปิดปิดเองแล้วนะฮะสบายๆเลยครับ เรามาดูกันที่ม่านบังแดดดีกว่า ม่านบังแดดของ Toyota นะครับผมบอกเลยวัสดุดีมากนะตัวนี้นะฮะได้เป็นพลาสติกนะขึ้นรูปนะฮะแข็งๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับกระจกในตัวแบบนี้อ่ะ นะครับ ฝั่งทางฝั่งนี้มีอีกอันนึงนะฮะตรงนี้ฮะ มาพร้อมกับกระจกในตัวนะครับหนึ่งบานแบบนี้เลย ภายในนะฮะมีไฟมาให้สองดวงนะในช่วงข้างหน้านะฮะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะถ้าเกิดรุ่น Minor Change นะฮะรุ่นก่อน Body Change นะครับจะได้เป็นไฟสี่ดวงนะตัวนี้นะได้เป็นไฟสองดวงแบบนี้นะฮะส่องสว่างเช่นกันครับ อ่า มาอ่าตัวนี้นะฮะบอกเลยว่ามี กล้องหน้ารถมาให้นะแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยตัวนี้นะรอบคันเลยฮะมีกล้องให้นะครับมีข้างหน้าข้างหลังนะฮะมีกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะฮะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆนะฮะใครจะซื้อแบบว่าขับไปทำงานขับแก๊ปขับโบนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะฮะตัวนี้นะเครื่อง หนึ่งจุดหก นะฮะประหยัดน้ำมันอ่ะประหยัดน้ำมันมากๆเลยของทาง Toyota นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูอ่าชมเครื่องข้างหน้ากันดีกว่าว่าสภาพยังโอเคอยู่ไหมนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันดีกว่า มาในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะฮะเครื่องยนต์อ่ะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะเครื่องยนต์ของทาง Toyota นะฮะตัวนี้นะครับไม่ได้มีฝาครอบเครื่องยนต์มาให้นะฮะอ่าเป็นเครื่องยนต์แบบนี้เลยสภาพใหม่ๆนะฮะไม่มีสนิมไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะฮะรถเรานะฮะบอกเลยว่าดูแลดีมากๆนะฮะอ่ะเรามาดูซุ้มโช้คกันดีกว่า ซุ้มโช้คนะฮะเม็ดอาร์ตรอยเม็ดอาร์ตนะฮะยังสวยงามสมบูรณ์แบบแบบนี้อยู่นะครับ อ่า บอกเลยว่ารถเรารับประกันโครงสร้างนะฮะรับประกันว่าไม่เคยโดนชนหนักนะครับไม่เคยจมน้ำนะฮะตัวซีลนะฮะเป็นสีเดียว อ่าตัวซีนะฮะเป็นสีเดียวกับทางรถเลยนะฮะเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าสีบอลเทานะครับสวยๆแบบนี้เลย ผนังรถนะฮะยังสวยงามอยู่นะฮะไม่มีบิ่นนะครับไม่มีเบี้ยวนะไม่มีรอยชนนะฮะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเราดูทางฝั่งหนึ่งของรถกันดีกว่า อ่าเห็นไหมครับโครงสร้างนะหัวน็อตนะครับยังเดิมๆจากโรงงานนะฮะยังไม่เคยโดนไขเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครสนใจนะฮะอย่าลืมโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด นะฮะเบอร์โทรขึ้นให้อยู่ด้านล่างของคลิปเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตของเรายังสมบูรณ์แบบอยู่นะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยบุ๋มนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ฝากระโปรงกันดีกว่า ฝากระโปรงของเรานะฮะบอกเลยว่ายังเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับอ่าตัวซีลตัวซีนะฮะบอกเลยว่ายังนิ่มๆอยู่เลยเห็นไหมอาร์มเอาเล็บจิกลงให้ดูเลยนะฮะ อ่าสวยๆแบบนี้นะฮะมีที่เพชรยนต์นะฮะรถเรานะไม่มีการโดนชนหนักไม่เคยโดนจมน้ำนะฮะฝากระโปรงมีมอกนะฮะโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะมีแบบอ่าเขาเรียกว่าแท็กมาให้ด้วยแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่ารถเรารับประกันโครงสร้างนะฮะไม่เคยโดนจนอ่าชนหนักจมน้ำนะครับ อ่ารับประกันคุณภาพเลยฮะรถเกรด เอ จากทางอ่าเพชรยนต์เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะเครื่องยนต์นะฮะเติมเป็นน้ำมันเบนซิน เก้าห้าเก้าหนึ่ง ได้หมดเลยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะแก่การลงทุนนะครับ อย่างที่บอกไปไปนะฮะว่าใครที่ขับแก๊ปนะฮะ ขับอ่าโบลหรือว่า อ่าซื้อขับไปทำงานนะฮะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆนะฮะได้เป็นปีใหม่แบบนี้นะฮะเลขไมล์ไม่สูงนะฮะอ่ารถสภาพใหม่ๆแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆครับ อ่า หากใครสนใจนะฮะตัวนี้นะฮะเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี โฉม All New นะฮะ ผ่อน แปดพัน นะฮะราคาซื้อสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ แบบนี้เลยนะฮะโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด นะฮะซื้อรถกับเราตอนนี้นะฮะแถมฟรีประกันเครื่องยนต์ เกียร์ระบบไฟฟ้านะฮะตลอดอายุการใช้งาน สามสิบ วันเลยนะครับอ่ะยังไม่พอนะฮะเราแถมประกันบริการฉุกเฉินนะครับตลอดอายุการใช้งานหนึ่งปีเลยนะฮะผมบอกเลยว่าประกันนี้คุ้มมากๆเลยนะฮะหากเราแบบว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะเขาไปหาคุณภายใน สี่สิบแปด นาทีเลยนะฮะอ่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งให้อาร์มด้วยนะฮะเพื่อที่ว่าเวลาอาร์มมีรถมาใหม่ๆนะฮะคุณจะได้ชมเป็นคนแรกเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ